สวัสดีครับอ่าวันนี้วันที่สิบวันรัฐธรรมนูญ
นะครับ ครับ อ่าใช่
ครับ
อยู่บ้านกันอยู่กลางวันกลางวันอย่างนี้ก็ดูรายการเรากระทู้บอลไทย
ใช่ครับ
ใช่
เกรียนกันไป
อืม
สาระความรู้และความฮากิ๊กกิ๊กกี้
มีครบ
ของเรา มีครบอีกแล้ว นะครับก็วันนี้เมื่อวานนี้กระแสจะไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้เลยวันนี้
ใช่ ใช่
เป็นไง
โอ้
ทีมชาติไทยเนี่ย
ดูในโทรทัศน์เมื่อวาน
ทำไมครับ
โอ้ยยับเลยครับ
อะไรยับ
สภาพผมเนี่ย
ทำไมครับ
<laughs> ก็เดี๋ยวน้ำจับเลี้ยงเจอพิษน้ำจับเลี้ยงเข้าไป
อ๋อดู
แต่ก็ทันได้เฮ
ดูถ่ายทอดสดทางทีวีแล้วก็ซดน้ำจับเลี้ยงไปด้วย
ทางทีวี น้ำจับเลี้ยง
ก็เลยแก้
เออเออ
ร้อนในกันไปมึน
ก็ ก็ฉลองเบาๆกับกับผลเสมอ
เสมอหนึ่งหนึ่งคุณฉลองเหรอเนี่ย
ก็นิดหน่อยคือมันถึงแพ้ผมก็ฉลองอยู่ดีอะ
อ่า
ไม่สนใจหรอก <laughs> ยังไงก็ฉลองได้หมดอะ
โอ้โห
แล้วทีมชาติไทยอะก็อย่างที่ทราบกันแหละเออเดี๋ยวไปเจอกับมาเลเซียอีกทีที่สิบสามนะ
ครับพฤหัสนี้
ที่สนามศุภ เออ
บัตรใกล้หมดแล้วนะครับ
บัตร
บัตรแกหมดแล้วเหรอ
ครับเห็นว่าโซนเอ็นขายไปสี่พันกว่าใบ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอ้าเฮ้ยนี่
โซนเอ็นกี่ใบนะ
จะจะไปซื้อ
สี่พันกว่าใบครับขายไปไม่รู้ว่าข้อมูลจริงเท็จแค่ไหนผมดูในกระทู้บนอ่าในรายการไอ้ไทยแลนด์สู้ๆอะครับ
เอาดีๆดิ เหรอ
อ
อ้าวตายแล้วนี่นี่ผมจะไปซื้อเลยเนี่ยเสร็จรายการเนี่ย
ืม จะไปซื้อเลย
อ๋อโซนโซนอื่นยังเหลือเยอะพี่โซนอื่นยังเหลือเยอะ
ใช่เซ็นทรัลลาดพร้าว
อ๋อจะไปซื้อใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็ไปขายตัวผีต่อ
อ่า
ประมาณนั้น
เอาสักห้าร้อย
เอาจะอะไรเร็วจริงก่อนที่จะพูดออกรายการ
ทุเรศมากครับ
อ่าก็เมื่อวานนะครับทีมชาติไทยของเราก็ทำได้เสมอกับมาเลเซียณสนามอะไรคุณต้น
อืม เขาเรียกกันว่าบูกิจจาลิล
จาเร็วไม่เหรอ
จาริลหรือจาเร็วไม่รู้นะ
นั่นแหละก็ต่อหน้าแฟนบอลมาเลเซีย แปดหมื่น กว่าคน
ครับ
โอ้โหเนี่ย
โอ้โห
เป็นอาเซียนคัพที่เกมระดับทวีปเอเชียหลายๆประเทศต้องอายนะ
เขาเปรียบเหมือนแคมป์นูนะพี่สนาม
อ๋อสนามนี้เหมือนเปรียบเป็นแคมป์นูของบาร์เซโล
ครับ เหมือนว่าบาร์เซโล
บรรยากาศใช่ไหม
นาเลย
นาเจอกับเรอัลมาดริดเลยบรรยากาศเดียวกันเลย
อืม โอ้โห
แปดหมื่นกว่าคนเนี่ยพูดแล้วขนลุกเลย
ครับ
แล้วก็มีแฟนบอลไทยรวมทั้งพิธีกรของเราเนี่ย
ครับ อ่าพี่เต่าพี่เต่า
อ่าใช่
กระโดดกระโตงกระเตงไปให้กำลังใจ
ป่านนี้ถึงไหนแล้วล่ะถึงไหนแล้ว
ตอนนี้อยู่หาดใหญ่แล้วครับกลับมา
โอ้
รอดรอดรอดตายมาอย่างหวุดหวิด
แสดงว่าไปเจอเห็นว่ามีแฟนบอลบาดเจ็บด้วย
อืม
<laughs> ใช่ครับใช่
ครับ
เจอพลุเจออะไรก็ขอก็คงปลอดภัยกันหมดทุกท่านทุกท่านแหละนะครับ
อืม เดี๋ยว
ฮีโร่
ช่วงช่วงเบรกต่อไปเราจะมีโฟนอินเข้ามาเลยว่ามัน
อืม นั่น
อ่
เกิดอะไรขึ้น
คุณเต่านะ
า
ใช่ว่ามันมีพลุจริงหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อวานนี้มีควันหลงหลายควันหลงมากหลังจากที่ทีมชาติไทยเสมอกับมาเลเซียหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย ฮะ อืม
นะครับก็คือมีอันดับแรกก็คือพบอัศวินอัศวินเจได
อ่าโห
น่าแสง
ที่สนามบูกิจจาริว
ฮะ
คือ แล้วแล้วก็มีเรื่องพลุอีก
อ้าว เออ
แล้วก็โอ้โหเยอะแล้วก็วินนี่ก็ทำสัญลักษณ์ชู
เต็มไปหมด
ชูชูมืออีก
ครับ
โอเค แต่โอ้พอดีสายมาแล้วครับ
อ่า
เต่า
อ๋อ
มาแล้วครับ
เต่ามาก่อนเลย
พอดีนี่เลยพิธีกรของเราคุณเต่าพิธีกรภาคสนามเราไปลุยมาเลยมา
เออ หน่วยกล้าตายหนึ่งในห้าสิบกว่าชีวิตสวัสดีเต่า
ใช่ครับ คุณเต่าครับ
ฮัลโหลครับ
ครับ
เออวันฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ครับผมเป็นไงบ้างคุณเต่าโดนลุมเตะเปล่า
โอ้พี่นก
ฮะ
นก นก
หนุกเออหนุกอยู่แล้วแหละ
นุกนุกอยู่แล้วล่ะก็ดู
โอ้พี่จะเอาเรื่องอะไรก่อนดีกว่า
ครับผม
มีเรื่องเป็นร้อยเป็นพันแล้วเล่าให้ฟังเลยเนี่ยรอบนี้
เอาแค่ห้าหกเรื่องพอ
เอาแค่ห้าหกเรื่องก่อนสั้นๆก่อน
อีกร้อยอีกพันเอาไว้ไปไปเขียนในในบล็อกส่วนตัว
เอาเอาห้าเรื่องเหรอพี่
เอาง่ายๆก่อนโดนลุมตืบไหม
โดนลุมตื้มไหมเกือบโดนพี่
เกือบโดนเลยเหรอ
นั่นไง ก็เราไปอะไรเขาหรือเปล่าล่ะไปกวน
เกือบโดนเกือบโดน
เราไปเกรียนใส่แฟนบอลมาเลเซียหรือเปล่าคุณ
บาทาเขาหรือเปล่า
นั่นเลย
เต่า
เออ
อ่าใช่ครับ
เอาเราไปเกรียนเอาก็ยอมรับแล้วก็สมควรโดนลุมตืบ
แล้วไม่ดูสถานที่เลย
แล้วเป็นไงบ้างครับบรรยากาศในสนามเป็นยังไงบ้างคุณเต่า
โอ้โหแล้วแบบว่า โอ้บรรยากาศสนามที่
ครับ
เหมือนว่าแปดร้อยกับแปดหมื่นเจอกันนะพี่
แปดร้อยกับแปดหมื่น
อืม
โอ้ของของไทยนี่มาเกือบพันคนเลยเหรอเต่า
ใช่ คือเขาเต็มเลยนะเต็มแบบว่า
ครับ
ไม่แน่นนะพี่หลวมๆแต่เต็มอ่ะคือเหมือนว่าสามชั้นนี่เหลืองดำพวกเหมือนกันหมดเลย
อืมอืม
อืมแล้วแฟนบอลไทยนี้ที่ไปชมเนี่ยคุณเต่าดูจากสายตาคร่าวๆเมื่อวานนี้ประมาณกี่ท่านครับผม
ประมาณน่าจะประมาณแปดร้อย
ก็เยอะ
แปดร้อยโอ้โหเยอะเหมือนกันนะ
แปดร้อยถึงเก้าร้อยคนพี่
ก็เยอะเลยนะ
ใช่ คือมีนักเรียนไทยในมาเลเซียด้วยครับพี่
อ๋อ
แล้วก็สถานทูตไทยครับแล้วก็แฟนบอลเชียร์ไทยที่ที่ตามไปครับจากกรุงเทพจากอุบลื
อ๋อ จากกรุงเทพอ ม
จาก
ผมจากอุบลเลยนะ
หลายหลายหลายที่เลยพี่
ก็อุบลด้วยการเดินทางเป็นยังไงบ้างครับเต่านักได้ข่าวว่านั่งรถไฟ จากกรุงเทพไป
ใช่ผมนั่งรถไฟไปพี่ลงหาดใหญ่
เออ ใช้เวลาเท่าไหร่
แล้วก็ไปรวมตัว
อืม
เชียร์ไทยที่หาดใหญ่แล้วก็เหมารถตู้ไปไปในอากัวลาลัมเปอร์ครับ
ใช้เวลารวมแล้วกี่ชั่วโมงกี่วันครับเนี่ยเดินทาง
โอ้โห
พี่พูดว่าเป็นชั่วโมงนับเป็นวันเลยว่ะ
เออ
<laughs> นับเป็นวัน
ใช่ใช่ใช่
ก็ผมบอก ผมว่าไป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 สามวันศุกร์อะพี่
อ่าจากกรุงเทพมหานคร
แล้วก็ไปถึงกัวลาลัมเปอร์
ครับ
วัน น่าจะประมาณวันอาทิตย์นะครับ
โอ้ อันนี้เกือบสองวัน
โอ้โห เกือบสองวัน
ทรหดมาก
แล้วระหว่างการเดินทางเนี่ย
ปุ๊บ ระหว่างการเดินทางอะพี่
หมดไป หมดหมดไปเดินหมดไปเยอะไหมฮะ
ก็มีฝนตกบ้างครับนิดหน่อยแต่พอเข้ามาเลเซียแล้วพี่จะรู้สึกถึงว่า
ไม่ เออเออเอา
ครับ
รู้เลยว่ามีบอล
มีบอลทำไมครับคุณเต่าบรรยากาศเขา
อืม
เพราะว่าแบบว่าตามข้างทางอะพี่
ประชาสัมพันธ์เหรอ ครับ
ตามข้างทางเขาจะใส่เสื้อแบบว่าฟุตบอลเต็มไปหมดเลย
อืม อ๋อคือ crazy มาก
มามามาเลเซียก็มีประกาศการประชาสัมพันธ์ไหมครับคุณเต่า
โอ้มีพี่แบบว่าอืมตั้งแต่ในห้างก็แล้วแบบว่าเหมือนกับว่า
ๆเออ
อืม
ป้ายนักฟุตบอลนะครับนักเตะเขาติดตามข้างทางอะไรเต็มไปหมดเลยพี่
ครับ
โอ้โหนี่ไงเขาให้คุณค่า
โอ้โห นี่ไงนี่จุดจุดที่ทำให้แฟนบอลมาเลแปดหมื่นเดินเข้าสนามก็เพราะตรงนี้เลยนะนะมีส่วนสำคัญเลยการประชาสัมพันธ์เนี่ย
เออ เออ ทั้งทั้งที่เล่นก็สู้ไทยไม่ค่อยได้
ของไทยเราเป็นไงครับพี่
ไม่มีเลยเอาคุณเต่าผมถามนิดนึงเห็นมีข่าวกระแสจากโซเชียลเน็ตเวิร์กว่าแฟนบอลไทยโดนพลุจริงหรือเปล่าคุณ
ไทยไม่มีเลย
อ่ะ
เต่า ฮัลโหล อ้าว
อ้าวเต่า
เตา
คุณเปา
เฮ้ยใครทำอะไรเต่าวะเนี่ย
อยู่ไหมครับ
เตา เตาเฮ้ยหายแล้วเตาโดนแบนมาเลยแล้วคอเนี่ย
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นโอ้โหกำลังคำถามคำถามเด็ดๆเลย
คือตอนนี้คุณเต่าเดินทางไปถึงหาดใหญ่แล้วใช่ไหม
มีขัดข้องทางเทคนิค
ครับอ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอคุณเต่าอีกสักรอบหนึ่งก็แล้วกันนะ
อืม เออกำลังกำลังจะถามอะไรเยอะเลย
ใช่ก็
ไปซะแล้ว
พิธีกรของเราคุณเต่าบอลไทยเนี่ยได้ไป
อืม ลุยน่าดู
อยู่ในภาคสนามตั้งแต่การเดินทางเนี่ยก็มีคลิปมีรูปมีอะไรมีประสบการณ์มาเล่าให้พวกเราและแฟนรายการกระทู้บอลไทยเนี่ยได้ฟังกันแน่นอน
ใช่ครับ เดี๋ยวแกคง เดี๋ยวแกคงเดี๋ยวแกคงเอามาให้ดูนะ
ใช่แกมาให้ดู
พวกรูปพวกคลิปคลิป
ใช่ครับ
ที่ไปถ่ายบ้าง
ก็มีแบบว่าโอ้โหผมคิดว่าน่าจะเป็นการแบบเจาะลึกมากเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อ่า exclusive จริง
ใช่แล้วแฟนบอลไทยเจออะไรบ้าง
ๆอืม
อ่าแล้วก็อาจจะมาเปรียบเทียบกับวงการฟุตบอลไทยว่าสมาคมมาเลเขาทำยังไงสมาคมฟุตบอลไทยแตกต่างกันเยอะไหม
ครับ อืม อ้าวให้เห็นเห็นกันให้เห็น
อะไรยังไงเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันนะครับเดี๋ยวรอคุณเต่า อ่าสำหรับคุณต้นวันนี้รายการเรากระทู้บอลไทยมีอะไรบ้างเอ่ย
ก็เป็นเรื่องของ เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับนะฮะเกมเมื่อวานนี้นั่นเองที่มีควันหลงกับโค้ชทางด้านของวินฟริดเชฟเฟอร์นะครับ
ครับผม ครับ
ถูกเชิญขึ้นไปบนอัฒจันทร์แล้วก็ได้แสดงท่า
อืม
สรรเสริญคุณวรวีมักกุดีชู
เอ้ยใช่เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่
สองนิ้วอย่างนี้
เขาชูสองนิ้วอ่ะ
ครับก็แค่วีกับวี นั่นแหละ
หมายถึงว่าสู้สู้หรือเปล่าไทยแลนด์สู้สู้
กับแฟนบอลเขาว่า
ใช่
สู้สู้
ก็คุณวรวีนั่งอยู่บนนั้นเขาก็นั่นแหละวีวีฮัลโหล
อ๋อส่ง
เขาทักทายกัน
อ่าผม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 เห็นคุณแล้วนะวรวี
ทักทายอ่ะ คุณวลีผมเห็นที่ที่ทีวีโฟกัสไปคุณวลีทำท่าอย่างนี้
ไม่ต้องห่วงผมขึ้นไปอัฒจันทร์ประมาณว่า เฮ้ยเขาเซ็งอะไรของเขา
ผมรู้ผมเห็นแค่คุณวลีทำท่าอย่างนี้อยู่อ่ะผมรู้แค่นี้ผมเห็นอะไรของแกไม่รู้
นะ อาการไหนวะนะ
ตากล้องเจตนาทำร้ายหรือเปล่าใช่ไหม
ไม่
เออเหรอ
โดนกลั่นแกล้งผมคิดว่าโดนกลั่นแกล้งอีก
อ๋อ
เออแก้อีกแล้วเออ
แล้ว ครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูแล้วกันว่าไอ้สัญลักษณ์นี้มันหมายถึงอะไร
อืม ครับเอากระทู้ที่สองในไต้ฝุ่นมีเรื่องอะไร
ก็เป็นอ่ารอบรองกับรอบชิงชนะเลิศซูซูกิครับครับ
แล้วไงฮะ
กฎ away goal สำคัญนะครับเพราะว่าใน
ครับผม
อ้าว
การแข่งขันครั้งนี้จะใช้กฎ away goal ด้วยครับหลังจากที่ยกเลิกไปในครั้งที่แล้วครับ
อืม
อ
สองพันแปด
อ๋อคืรับ
มคือไทยเสมอมาเลยหนึ่งประตูต่อหนึ่งเนี่ยซึ่งบางแฟนบอลในโซเชียลเน็ตเวิร์กบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่า ใช้ away goal หรือเปล่า
เออเพราะมันสับสนนะ
ซึ่งจริงๆแล้วใช้ครั้งนี้ใช้
ใช่ครับใช่
อ่าก็ได้ไปเลย
คือเท่ากับว่าเราตุนเอาไว้แล้ว
อืม
หนึ่งลูกนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่ามันเป็นยังไงกันต่อนะครับคุณต้นแล้วก็ทูที่สามของวันนี้เรามีอะไรกันครับคุณต้น
อ่า ครับ ถ้าจะเรียกศรัทธาของคนที่มีต่อฟุตบอลไทยกลับมาจะต้องแข่งในระดับไหนทีมไหนคนภายนอกถึงจะมองว่าทีมชาติไทยเนี่ยเจ๋งขึ้นนะฮะเรามีไฟล์คลิปรำลึกบรรยากาศ ลูกยิงสวยๆของโค้ชวังธวัชชัยตอนเอเชียนเกมครั้งที่สิบสามด้วย
จริงๆเนี่ย คนตั้งกระทู้นี่ก็จริงๆเอาแค่นี้ก็พอแล้วซีเกมซูซูกิครับก็จบแล้ว
ครับ ใช่ครับพี่
เบื้องต้นเบื้องต้น
เบื้องต้นก่อนดูมาเลดิตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มนึกถึงคุณเจแปนเอ็กไอแล้ว
เท่านี้ก่อน ฮะฮะ
อายคนมาเลเขาไหมเนี่ย
เกรียนมาก
เกรียนเอาคุณเต่ามาอีกรอบนึงแล้วมา
ชักเข้าชักออกก็เต่าเลยนะ
มาแล้ว
เออมา
ครับ
คุณเต่าครับ
ต่อเลยต่อเลยเต่า
ฮัลโหลครับโอ้โหตะกี้สัญญาณขาดหาย
ต่อเลยต่อเลยพี่
โอ้โหนึกว่าโดนโดนเซ็นเซอร์จากกบวมาเลหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ผมโดนอะไรเมื่อกี้เนี่ย
น่าจะใช่
นี่ยัง
เอ้าจะถามก่อนว่าจริงหรือเปล่าที่แฟนบอลไทยโดนพุ คำถามเนี้ย
จริงครับ
จริงเลยเหรอ
จริงครับผมผมมีทั้งคลิปทั้งรูปถ่ายพี่
เอาแล้ว
จริงดิ
จริงโต
เอามาโชว์เอามาโชว์
ระดับเก่านะ
แล้วเออแล้วแฟนบอลไทยเป็นอะไรกันมากหรือเปล่าครับ
ระดับเก่าลูกบอลไทย อะไรนะครับ
เป็นอะไรกันมากหรือเปล่าคุณเต่าแฟนบอลไทย
ก็เป็นแผลที่ขาครับพี่มีมีเลือดออกแล้วก็
จริงดิ
โอ้โห
ทาง มาเลเซียก็เอาไปผสมพยาบาลให้ครับ
อื
อ๋อ
ม
คือเราก็อยู่เชียร์พักหนึ่งเพื่อไปดูแลแล้วพี่คนที่โดนเนี่ยเป็นผู้หญิงนะพี่
โอ้ยจริงดิ
รอฮะโอ้โห
เขาเจตนาหรือเปล่าครับพี่
เป็นผู้หญิง เจตนาครับ
โอ้เจตนาทำร้ายเราเจตนาทำร้ายเรา
เจตนาเลยเหรอคุณเต่าคุณกำลังปักปั๊ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่าเจตนาปาลงมาครับ
อ๋อเจตนาที่จะปาลงมาแต่ก็ไม่ได้เจตนาจะให้
โอ้
คือ
แต่ก็เจตนาแหละ
คือสแตนมาเลเซียจะเป็นสามสามชั้นใช่ไหมพี่
ใช่ถูกต้องครับ
พอจังหวะที่เขายิงเขายิงประตูได้นะเขาก็ปาผู้คนทุกทุกที่เลยต้อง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 เลยนะ
ครับ
โอ้โห
อืม
แล้วก็อันนั้นสงสัยมันเป็นมาแจ็คพอตอะพี่
อันตรายนะ
ครับ
ก็เลย ลงที่เราพอดี
อื
ผมว่าต้องมีแฟนพวก
ม
แล้วที่สำคัญแฟนบอลคนนี้มาไกลด้วยมาจากอุบลพี่
มาเลด้วยกันในโดนเองมั้ง
โอ้ยจริงเนี่ยอืม
โอ้พี่สาวจากอุบลเลย
ใช่เป็นผู้หญิง
อืม
อืม
คือแบบว่าแกหูวิ่งไปไปพักยังไงแกบอกว่าไม่ได้เจออะไรเลย
แล้วทางมาเลนี่เขาอนุญาตให้เอาผู้เข้าไปในสนามเหรอคุณเต่า
นั่นสิครับ
ก็นี่แหละพี่
อ๋อเดี๋ยวละ
นี่แหละพี่เป็นโจทย์ก็ที่ที่แฟนบอลไทยเข้าไปไปประท้วงครับ
ครับ ครับ
อืม
ว่าเอาผู้เข้าไปในสนามได้ไงแล้วก็เซลคิวเป็นยังไง
อื
อืมก็
มนะครับ
ขนาดผมยังโดนยึดซิปโป้เลยขนาดไม่ได้ไปจุดอะไรเขานะ
เอ้า
อ๋อคุณเต่าโดน
แล้วเอาเอาคืนมายังเนี่ย
แล้วได้คืนมาไหมเนี่ยหรือหายเข้ากลีบเมฆไปแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้หายไปแล้วหายไปแล้วเสร็จเสร็จตำรวจมาเลเซียไปแล้ว
อ๋อนะ
เหรอ โหยึดเลย
เอา
โอ้แล้วแล้วมันมีเหตุเหตุการณ์หนึ่งผมชอบมากเลยพี่
โอ้โห
ครับผม
ยังไงฮะ
วินนี่ไปปะทะกับอ่ามาเลเซียประมาณสักสองหมื่นคนได้
จริงเหรอวินเฟรดเชฟเฟอร์ซึ่งวันนี้เรามีกระทู้ถึง
ยังไงครับ
ใช่
แกด้วย
อืม
เขาไปปะทะยังไงครับ
ครับพี่เห็นตอนเขาโดนเขาโดนไล่ขึ้นสแตนนะ
อ่ะเห็นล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 ะ
ครับผมเห็นได้แล้วครับผม
แต่พวกพวกกาดกาดมาเลเซียพี่เอาเอาวินนี่ไปไปไปนั่งฝั่งสแตนมาเลเซียไง
ครับ อ๋อคือเชิญเอ่อวินเฟรดเชฟ
อ่านึกออกไหม
เหรอ
เฟอร์ขึ้นไปนั่งในกองเชียร์มาเลเซียเลย
แน่นอนจริง
ใช่ใช่ใช่
แล้ววินนี่เราส่งสัญลักษณ์ยังไงวีวีสู้ๆอะไรเงี้ย
ครับพี่พี่พี่
อ๋อส่งวีวี
อ๋อถ้าทำอย่างนี้
ประมาณนั้นคือคือคือแฟนมาเลยประมาณสองหมื่นลุมด่าวินนี่คนเดียวตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ
โอกาส
แล้ววินนี่แกไม่กลัวไงพี่แกก็หันไปแบบว่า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 
อืม
อืมวินนี่บอกฟังไม่รู้เรื่อง
แกคงจะถามว่าโหอะไรกันประมาณนั้นเนาะ
แต่ผมเห็นมีการรักษาความ
สดมาก
วินนี่ฟังไม่รู้เรื่อง
ปลอดภัย
อ๋อครับ
อืม
อืม
เออแล้วก็ผมได้ใกล้ชิดกับอันนี้คนหนึ่ง
ครับ
ใครครับ
พ่อบุญธรรมพี่แปน
อ่ะจริงดิอ่ะจริงดิเป็นไงบ้างครับ
ผมมีคลิปผมมีคลิปผมมีคลิป
ท่าน
อ๋อมีคลิปแฉท่านพ่อบุญธรรมเจแปนเอ็กไอด้วย
โอ้ท่านทำ
โอ้โห
ใช่ใช่ใช่แบบว่าคือคือติดกันก็แบบว่าแบบพี่พี่จะมองว่าผมไปติดต่อท่านได้ยังไงขนาดนั้น
อะไรบ้าง
ครับผมโอเค
อืม
มีทั้งภาพนิ่งวิดีโอ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณกลับมาเมื่อไหร่คุณเอามาแฉเลยนะรายการเราอะ คุณต้องมาแฉกลางรายการเลย
แล้วผมจะโดนพูด
แล้วหน้าตาท่านเป็นไงบ้างฮะ
ผมจะโดนอะไรไหมเนี่ย
เต่า หน้าหน้าตาท่านเป็นยังไงบ้างหลังจากเราเสมอมาเลย
ครับ โอ้หน้าตาเหมือนพี่แปนเป๊ะเลยพี่
โอ้โห
บางว่าผ่องใสขึ้นไหมหรือว่ายังหม่นหม่นอมอมลาหูอยู่
ก็แกผอมลงนะเหมือนกับแกคิดเยอะอะช่วงเนี้ยแกผอมลงจริงพี่
เฮ้ยจะไปสบายหรือเปล่า
จริงดิ แกไม่สบายเปล่า
ผอมลงผอมลง
เต่าก็ดูแลก็อะไรกับท่านบ้างดิ
อ่า
แกโดนเลียมากเปล่าวะ
น้องที่หนึ่งไปว่าไปเยอะ
อ๋อ
พี่แปนไปเลียกันเยอะ
อันนี้เดิน
โอ้โหขนเขินหลุด
เออเป็นโรคไปแล้วมั้งเนี่ย
เดินทางถึงไหนแล้วครับเนี่ยอยู่ที่ไหนแล้วครับ
ตอนนี้เดินทางถึงไหนแล้วครับแฟนบอลไทยนี่ครับ
ผม รออยู่ที่สถานีรถไฟหาดใหญ่ครับรอรถ
อ๋อ
รถรถบัตเตอร์เวิร์ดกรุงเทพครับหกโมงเย็นนะพี่วันนี้ก็อยู่กับ
ครับ
สมาชิกเชียร์ไทยหนึ่งคนชื่อพี่เดี่ยวก็เดินกันไปเดินกันมา
อ๋อครับ
อืม
อืม
แต่ส่วนใหญ่ก็แยกย้ายกลับกันนะพี่ก็มีกลับรถทัวร์บ้างเครื่องบินบ้างแล้วก็
อ้าวคุณเต่า คุณเต่าครับอ่าครับ
รถไฟบ้าง
ครับคุณเต่าถามหน่อยในสนามเนี่ยตอนคุณเต่าอยู่เนี่ยกองเชียร์ไทยเนี่ยเห็นอัศวินเจไดเปล่าแสงเลเซอร์เนี่ยเห็นมั้งไหม เห็นไหมแฟนบอลมาเลเขายิงยิงยิงมาใส่
มีครับพี่
ใส่กวินนะ
เคยเห็นไหม
เขาเรียกว่ามาเลเซอร์พี่ แต่มาเลเซอร์พี่มาแอบแอบยิงอยู่
มาเลเซอร์มาเลเซอร์
เอาจริงดิเราจะเห็นเลยใช่ไหมว่าแฟนบอลมาเลเซียเขาจะยิงออกมากันเยอะไหมครับจำนวนที่คุณเต่าอยู่ในสนามเนี่ยเห็นไหม
จริงจริง ไม่ไม่เยอะผมเห็นไม่เยอะแต่แต่มามาเป็นพักๆเนี่ยครับมาเป็นพักๆเหมือนว่าเหมือนอยู่ท่ามกลางแบบว่าหน่วยจู่โจมพี่มีเลเซอร์ปึ๊บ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 อ่า
อ๋อมา อ๋อหน่วยโจม เขากำลัง Star Wars อยู่ดิแบบว่าประลองอะไรเงี้ยเอานักเตะเรากิรติเขียสมบัติ
อ่า
นี่ไอ้กูวิน
นี่กวินก็มี
หน้าเป็นตัวไอตัวฮักเลย
อ่า พี่ ตัวนี้ตัวเปลี่ยนเกมนะผมบอกเลยเกมเกมเมื่อวานเนี่ย
ใครนะฮะ
กิรติแหละครับ
คิมิติอุ๊บเนี่ยพี่
กลิติอุดเนี่ยนะทำไมครับ
โอ้โห
เอ้ยพอลงมาเสร็จแล้วมาเลเซียบุกให้เป็นนะครับ
อ๋อ
ที่เขียนเนี่ยที่ในก่อนหน้าผมมาจะเป็นคลิปอาอุลตร้ามาลายาใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
อ่าใช่ใช่
เมื่อวานเจอธีรศิลป์เราไปยิงทีเดียวอุลตร้ามาลายาเงียบนะพี่
เงือบเลยเหรอ ไอ้ที่ครับ
แต่ยิงคนเงียบได้พี่
อ๋อ
โอ้โหนะฮะ
แล้วเขาที่เขาปล่อย
คือจะเงียบเงียบเงียบทั้งหมดเลยนะ
อ๋อ
เงือบแล้วหันมามองกลุ่มพวกเราว่าที่แบบกำลังเฮกัน
เขามองพวกเราเปล่าเขายิงเลเซอร์ใส่พวกเราเปล่าใส่แฟนบอลไทยบ้างเปล่า
โอ้สุดยอด
เออเขายิง
โอ้แต่ประสบการณ์ดีมากเดี๋ยวผมกลับไปแล้วผมจะไปเล่าให้ฟังพี่
โอเคถ้างั้นเดินทางโดยสวัสดิภาพของคุณเต่า
นะครับ ครับ
ปลอดภัยนะครับ
ครับผมแล้วกลับมา
โอเคครับ
กระป๋อง
ครับผมขอบคุณมากครับ
แฉกันต่อครับผม
กระป๋องกระป๋องก็ทิ้งดีๆครับ
ได้ได้ได้มีทุกอย่างเลย
โอเคขอบคุณครับ
พี่เห็นแล้วพี่จะหัวเราะกราฟ
ครับผมขอบคุณครับนะโฟนอินคุณเต่ามาแล้วโอ้โห
อ่าอ่าอ่ารอดูรอดู อืม
แล้วเรารายการเรานี่จะมี
สุดยอด
แฉ พ่อบุญธรรมบุญบุญโอ้ของ
อ่า เต่าไปสัมผัสมาเอง
คุณเจแปนอีก
คุณต้องบอกว่า